บทที่ สามร้อยหกสิบ สังหารลอร่ารอฟสเตอร์ คุณรู้ไหมว่าการระเบิดของคินเฟงได้สะสมมาจนถึงตอนนี้และมีอยู่แล้วสิบครั้ง ดังนั้นในเวลานี้แรงระเบิดได้ระเบิดขึ้นรอบๆโลล่ารอสเตอร์เหล่านี้ทันทีทำให้โลล่ารอสเตอร์จำนวนมากหนีไปเกือบจะในทันที จากนั้นโลล่ารอสเตอร์เหล่านี้รีบวิ่งไปหาคินเฟงโดยไม่ลังเลเลย แต่ความแข็งแกร่งของโลล่าโรบัสเหล่านี้กลับไม่แข็งแกร่งมากนัก อย่างน้อยสำหรับคินเฟงพวกโลล่ารอสเตอร์เหล่านี้ก็ไม่ใช่ภัยคุกคาม ในขณะนี้โลล่ารอสเตอร์เหล่านี้รีบวิ่งไปหาคินเฟงพร้อมกับมีดยาวในมือของพวกเขาจากนั้นโลล่ารอสเตอร์ทั้งหมดก็เหวี่ยงมีดของพวกเขาและฟันไปทางคินเฟงต่อหน้าพวกเขา จากนั้นคินเฟงก็โบกมืออย่างรุนแรง ในเวลานี้ไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของคินเฟงก็ปิดกั้นมีดยาวของโลล่ารอสเตอร์ได้เล็กน้อยจากนั้นคินเฟงก็เหวี่ยงไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาอย่างรุนแรง ไม้เท้าที่เป็นฉนวนนี้โจมตีโลล่ารอฟสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างแรง จากนั้นเอฟเฟกต์พิเศษขององค์การโจมตีระยะไกลทั้งสามและเอฟเฟกต์การระเบิดก็ถูกกระตุ้นทันที ทันใดนั้นโลล่าโรบัสที่อยู่โดยรอบทั้งหมดก็ถูกระเบิดของคินเฟงปลิวไป ในเวลานี้คินเฟงไม่ได้เกียจคร้านแต่รีบตรงไปยังโลล่ารอสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเขา ไม้เท้าที่หุ้มฉนวนในมือของคินเฟงเหวี่ยงออกไปอีกครั้งและโจมตีโลล่าโรบัสซึ่งอยู่ใกล้กับเขามากที่สุดอย่างดุเดือด จากนั้นฉินเฟิงก็หันร่างของเขาไปรอบๆอีกครั้งและเหวี่ยงไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาอย่างดุเดือดอีกครั้ง คราวนี้ไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของคินเฟงก็โดนโลล่ารอสเตอร์ต่อหน้าเขาอีกครั้ง จากนั้นในเวลานี้การโจมตีพิเศษทั้งสามโจมตีและความเสียหายจากการระเบิดพร้อมกันทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากต่อโลล่าโรบัสทั้งหมด จากนั้นในเวลานี้คินเฟงก็รีบเร่งอีกครั้งและทำการโจมตีแบบคอมโบกับโลล่าโรบัสที่อยู่ตรงหน้าเขา แฮปปี้ตีโลล่ารอสเตอร์ต่อหน้าคินเฟงหลายครั้งด้วยไม้เท้าที่เป็นฉนวน จากนั้นแม้ว่าคินเฟงจะไม่ทำการระเบิดในการโจมตีหลายครั้งเหล่านี้ แต่การแอร์ยกพื้นดินและการแยกออกก็เพียงพอสำหรับโลล่ารอสเตอร์ที่เหลือที่จะรับได้ ทันใดนั้นมีอาการบาดเจ็บจำนวนมากปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของโลล่ารอสเตอร์เหล่านี้ สุขภาพของโลล่าโรบูสเหล่านี้เริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว และในเวลานี้คินเฟงก็เหวี่ยงไม้เท้าฉนวนในมือของเขาอย่างรุนแรงอีกครั้ง คราวนี้ไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของคินเฟงไม่ได้โดนโลล่ารอสเตอร์คนใดเลยแต่กระแทกพื้นต่อหน้าคินเฟง บูม ทันใดนั้นการระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏขึ้นรอบๆลอร่ารับสเตอร์ทุกคน จากนั้นลอร่าโรเวสเตอร์เกือบทั้งหมดถูกสังหารโดยตรงจากการระเบิดครั้งนี้ มีลอร่าโรเวสเตอร์เพียงไม่กี่คนที่ล้มลงข้างถนนพร้อมกับเลือดที่ตกค้าง มันอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอ ในขณะที่พูดสิ่งนี้คินเฟงก็หยิบไม้เท้าฉนวนในมือของเขาขึ้นมา และพบว่าโลล่ารอสเตอร์เปื้อนเลือดอยู่รอบตัวเขา จากนั้นคินเฟงก็ยกไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาขึ้นมา และโจมตีโลล่ารอสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างแรง โลล่าโรบัสเหล่านี้ทั้งหมดถูกคินเฟงสังหารในไม่ช้า และหลังจากที่โลล่ารอฟสเตอร์เหล่านี้ทั้งหมดเสียชีวิต ทันใดนั้นก็มีเสียงแปลกๆดังมาจากรูปเคารพที่โลล่ารอฟสเตอร์บูชาอยู่ จากนั้นก็มีร่างที่โค้งงอมากออกมาจากด้านหลังรูปปั้น ในขณะนี้ลอร่ารอฟสเตอร์ที่ดูเตี้ยและแห้งแล้งมาก อย่างไรก็ตามลอร่ารอฟสเตอร์คนนี้ยังคงสวมเสื้อคลุมสีดำบริสุทธิ์ ชื่อ มหาปุโรหิตลอร่ารอฟสเตอร์ เชื้อชาติ ลอร่ารอฟสเตอร์ ชีวิต ไม่สามารถสืบค้นได้ ป้องกัน ไม่สามารถสืบค้นได้ การโจมตี ไม่สามารถสืบค้นได้ ความเร็ว ไม่สามารถสืบค้นได้ ทักษะ The High Priest of Lola Roster The High Priest of Lola Roster ดูดพลังแห่งศรัทธาจากรูปปั้นของ Lola Roster มาหลายปีแล้วดังนั้น High Priest ของ Lola Roster จึงเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่ได้รับคือลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบของมหาปุโรหิตโลลารอฟ มหาปุโรหิตโลลารอฟเรียกเงาของรถม้า เข้าสู่สถานะ Overlord จากนั้นเปิดฉากการชนเข้าหาเป้าหมาย ทำให้เกิดความเสียหายทางกายภาพจำนวนหนึ่งกับเป้าหมาย และมีความเป็นไปได้ที่เป้าหมายจะเข้า เงิน รับสาว อาการวิงเวียนศีรษะ มหาปุโรหิตแห่งโลลารอฟสอยิง มหาปุโรหิตแห่งโลลารอฟสอยิงลำแสงพลังงานไปยังเป้าหมาย สร้างความเสียหายเวทมนต์ต่อเป้าหมาย และมีโอกาสที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะกักขัง การป้องกันของมหาปุโรหิตโลลารอฟสอ มหาปุโรหิตโลลารอฟสอ พยายามต้านทานการโจมตีดังกล่าว โดยพันทั้งร่างกายของเขาด้วยเสื้อคลุมเพื่อลดความเสียหายที่เขาได้รับต่อไป และคงอยู่เป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที การโต้กลับของ High Priest แห่งโลลารอฟส์ เมื่อสุขภาพของ High Priest แห่งโลลารอฟส์ต่ำเกินไป High Priest แห่งโลลารอฟส์จะได้รับค่าสถานะโดยรวมที่สูงมาก นักบวชชั้นสูงแห่งโลลารอสเตอร์ดอทนักบวชชั้นสูงแห่งโลลารอสเตอร์พยายามหลบการโจมตีของคู่ต่อสู้ ตอนที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด การต่อสู้กับมหาปุโรหิตโลลารอฟสเตอร์ คำอธิบาย นักบวชชั้นสูงโลลารอสเตอร์เป็นหัวหน้าคนก่อนของกลุ่มโลลารอสเตอร์ นักบวชชั้นสูงโลลารอสเตอร์รับใช้เทพเจ้าที่ครอบครัวโลลารอสเตอร์ประดิษฐานอยู่และการดูดซับพลังแห่งศรัทธามาเป็นเวลานานทำให้นักบวชชั้นสูงโลลารอสเตอร์ได้รับพลังที่แข็งแกร่งมากเช่นกัน อืมผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งนิดหน่อย ชินเฟิงมองไปที่มหาปุโรหิตโลลารอฟที่อยู่ตรงหน้าเขา จากนั้นจึงจับไม้เท้าที่เป็นฉนวนไว้ในมือขวาของเขาแน่น โดยจ้องมองไปที่มหาปุโรหิตโลลารอฟที่อยู่ตรงข้ามเขา และมหาปุโรหิตโลลารอฟก็มองดูฉินเฟิงต่อหน้าเขาด้วยสายตาที่โกรธแค้นมาก เนื่องจากคินเฟงเป็นเผ่าพันธุ์ทั้งหมดที่ฆ่าพวกเขาโลลารอสเตอร์นักบวชชั้นสูงโลลารอสเตอร์จึงต้องไม่พอใจคินเฟงต่อหน้าเขามาก แต่ถึงแม้ว่าคินเฟงจะสังหารโลลารอสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเขาแต่คินเฟงก็ไม่มีเจตนาที่จะเสียใจเลย ฉันจะฆ่าคุณในนามของเทพเจ้าแห่งกลุ่มโลลาโรบัส จากนั้นเมื่อผ่านไปมหาปุโรหิตโลลารอฟสเตอร์ก็เปล่งถ้อยคำแปลกๆออกมา สองร้อยสามสิบ คำ แต่ในเวลานี้สิ่งที่ฉินเฟิงได้ยินก็คือการแปลภาษาพิเศษของเผ่าโลลารอฟสเตอร์ที่พูดโดยมหาปุโรหิตโลลารอฟสเตอร์เป็นภาษามนุษย์หมายถึงสิ่งที่กล่าวมาข้างต้น และในเวลานี้มหาปุโรหิตโลลารอฟสเตอร์ก็ตะโกนทันที ทันใดนั้นมหาปุโรหิตโลลารอฟสอก็ยกไม้เท้าในมือขึ้น และลูกไฟสีดำก็ยิงออกมาจากไม้เท้าในมือของมหาปุโรหิตโลลารอฟสอ จากนั้นลูกไฟสีดำขนาดใหญ่นี้ก็พุ่งเข้าหาคินเฟงด้วยความเร็วสูง ในเวลานี้ฉินเฟิงยังโบกไม้เท้าฉนวนในมือของเขาด้วย และเปลวไฟสีดำที่ยิงโดยมหาปุโรหิตโลลารอฟก็ถูกขับไล่ออกไปโดยผลของไม้เท้าฉนวน จากนั้นในเวลานี้มหาปุโรหิตโลลารอฟสเตอร์ก็โบกมือให้อำนาจทางกฎหมายในมือของเขาอย่างรุนแรงอีกครั้ง ทันใดนั้นเวทมนต์จำนวนมากควบมาออกมาจากไม้เท้าในมือของมหาปุโรหิตโลลารอฟและโจมตีฉินเฟิงอย่างดุเดือด เพียงแต่ว่าคราวนี้เวทมนต์ที่ออกโดยมหาปุโรหิตโลลารอฟสเตอร์ล้วนเป็นเวทมนต์ที่เล็กและอ่อนแอมาก เป็นเพียงแค่นั้นเนื่องจากปริมาณเวทมนต์มีขนาดใหญ่มากคินเฟงจึงไม่สามารถใช้ไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาเพื่อละลายเวทมนต์เหล่านี้ได้ในเวลานี้ ในเวลานี้คินเฟงก็ถอยกลับไปหนึ่งก้าวและในขณะเดียวกันก็หยิบแหวนออกมาจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา ฉินเฟิงสวมแหวนนี้บนร่างกายของเขา จากนั้นลำแสงก็เล็ดลอดออกมาจากวงแหวน ซึ่งปิดกั้นเวทมนต์ทั้งหมดที่ยิงโดยมหาปุโรหิตโลลารอฟทันที จากนั้นฉินเฟิงยังคงเปิดโล่ต่อไปจากนั้นรีบวิ่งไปหามหาปุโรหิตโลลารอฟที่อยู่ตรงหน้าเขา แต่คราวนี้มหาปุโรหิตโลลารอฟโบกไม้เท้าในมือของเขาโดยไม่ลังเล และเอาชนะฉินเฟิงต่อหน้าเขา ถูกต้องแม้ว่า High Priest โลลาโรเวสเตอร์จะเป็นผู้วิเศษแต่จริงๆแล้ว High Priest โลลาโรเวสเตอร์ก็เป็นนักเวทต่อสู้เช่นกัน ในความเป็นจริงโลลารอสเตอร์ เอ เอฟ บี High Priest เป็นนักเวทระยะประชิดแบบเดียวกับสุเย่ อย่างไรก็ตามเนื่องจาก High Priest โลลารอสเตอร์เป็นคนพื้นเมืองในมิติที่แตกต่างนี้ High Priest โลลารับสเตอร์จึงสามารถเชื่อมโยงกับกฎของมิติที่แตกต่างนี้ได้ ในเวลานี้ High Priest โลลารอสเตอร์สามารถปล่อยเวทมนต์ได้ ดังนั้นในขณะนี้ไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของคินเฟงจึงชนกับไม้เท้าสั้นที่อยู่ในมือของมหาปุโรหิตโลลารอฟที่อยู่ตรงหน้าเขา จากนั้นนักบวชชั้นสูงลอร่าโรบัสและฉินเฟิงก็ก้าวถอยหลังไป สอง สาม ก้าวในเวลาเดียวกัน จากนั้นคินเฟงก็ก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวและโบกพลังฉนวนในมือของเขาไปยัง High Priest โลลารอฟที่อยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง ปังปังปัง เสียงการปะทะกันดังขึ้นไม้เท้าฉนวนในมือของคินเฟงและชุดสั้นในมือของ High Priest โลลารอสเตอร์ชนกันอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดเสียงแปลกๆ จากนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงก็หยิบระเบิดหลายลูกออกมาจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา และโยนมันใส่มหาปุโรหิตโลลารอฟที่อยู่ตรงหน้าเขา แม้ว่ามหาปุโรหิตโลลารอฟจะไม่รู้ว่าระเบิดคืออะไร แต่มหาปุโรหิตโลลารอฟสอก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่อันตรายจากระเบิดมือ ในขณะนี้มหาปุโรหิตโลลารอฟก็โบกมืออย่างรุนแรง และขว้างระเบิดกลับไปหาฉินเฟิง อย่างไรก็ตามขณะที่ระเบิดบินเข้าหาเขาฉินเฟิงก็ใช้เอฟเฟกต์ของแหวนอีกครั้ง คราวนี้เท่านั้นเอฟเฟกต์บนแหวนไม่ได้มุ่งเป้าไปที่คินเฟงแต่มุ่งเป้าไปที่ High Priest โลลารอฟ พลังงานที่ปล่อยออกมาจากวงแหวนปกคลุมมหาปุโรหิตโลลารอฟทันที จากนั้นระเบิดเหล่านี้ก็ระเบิดในหนังสือเดินทางพลังงานด้วย บูม ทันใดนั้นภายในพื้นที่แคบร่างของมหาปุโรหิตโลลารอฟสเตอร์ก็ถูกเป่าเป็นเนื้อสับชิ้นใหญ่ บทที่ สามร้อยหกสิบสอง ไม้เท้าที่สามารถใช้ได้ เมื่อเห็นมหาปุโรหิตโลลารอฟสเตอร์ก็สิ้นพระชนม์ จากนั้นฉินเฟิงก็เดินไปที่ศพของมหาปุโรหิตแห่งโลล่าและเอื้อมมือไปสัมผัสมันโดยอยากรู้ว่ามหาปุโรหิตแห่งโลล่าจะทิ้งอะไรลงไป โดยไม่คาดคิดในครั้งแรกที่เขาสัมผัสศพ ฉินเฟิงสามารถดึงไม้เท้าวิเศษออกจากมือของมหาปุโรหิตโลลารอฟได้จริงๆเครื่องหมายตัวหนอน นอกจากนี้ไม้เท้านี้ดูเหมือนจะเหมาะสมมากสำหรับคินเฟิงที่จะใช้ ชื่อ หัวใจของโลล่ารอฟสเตอร์ คุณสมบัติ โลหะไม้น้ำไฟและดิน ระดับ หนึ่งร้อย ระดับ ไม่ได้รับการยืนยัน ประเภท อาวุธ การโจมตีด้วยเวทมนต์ ไม่สามารถยืนยันได้ ผลกระทบ ไม่สามารถยืนยันได้ คำอธิบาย มหาปุโรหิตของโลล่ารอสเตอร์ครองด้านหลังรูปปั้นของโลล่ารอสเตอร์มาเป็นเวลานานเมื่อสัมผัสถึงการบูชาและความชื่นชมจากโลลารอฟสเตอร์ที่มีต่อรูปปั้นไม้เท้าบูชายัญในมือของเขาจึงค่อยๆกลายเป็นอาวุธอันทรงพลัง คินเฟงคว้าหัวใจของโลล่ารอสเตอร์ไว้ในมือของเขาอย่างไม่ได้ตั้งใจ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อคินเฟงครองหัวใจของโลล่ารอสเตอร์เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าบรรยากาศเวทมนต์ในมิตินี้เริ่มเข้ากันกับเขา หากก่อนหน้านี้เมื่อคินเฟงสวมแหวนเขาได้รับการรับรู้ถึงเวทมนต์ลม บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากนั้นตอนนี้คินเฟงติดตั้งหัวใจของโลล่ารอสเตอร์และสิ่งที่เขาได้รับคือทองคำไม้น้ำไฟห้าชนิดและโลกคุณสมบัติการรับรู้เวทมนต์บวก สิบเปอร์เซ็นต์ คินเฟงปล่อยระเบิดห้าองค์ประกอบอย่างไม่ได้ตั้งใจ การระเบิดห้าองค์ประกอบระเบิดในอากาศตรงหน้าเขา และพลังของมันก็ประมาณหนึ่งในสิบของพลังนั้นในโลกหลักดั้งเดิม แม้ว่าจะไม่ทรงพลังเท่าในเวลานั้น แต่ก็ยังมีการปรับปรุงที่ดี จากนั้นคินเฟงยังได้ทดสอบการระเบิดหินทองคำเวทมนต์โลหะ เกราะทองที่แวววาวกระจกสะท้อนและทักษะอื่นๆแยกจากกันและพลังก็ประมาณหนึ่งในสิบของพลังปกติ จากนั้นคินเฟงยังได้ทดสอบเวทมนต์คุณลักษณะของไม้ เช่นการจุติของไม้การเต้นรำของเวทมนต์ของไม้และสารพิษที่รุนแรงเวทมนต์ธาตุน้ำเช่นดอกไม้กระจกพระจันทร์น้ำระเบิดเวทน้ำและปีศาจน้ำคุณสมบัติเวทมนต์ เวทมนต์ธาตุดินเช่นระเบิดดิน ลูกบอลเวทดิน โล่ดินและอื่นๆ ความมหัศจรรย์ของคุณสมบัติทั้งหมดที่เป็นโลหะ ไม้น้ำไฟและดินล้วนมีพลังประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อรวมคาถาคุณลักษณะทั้งสองเข้าด้วยกัน เช่นอาเรสังหารไฟทองพลังจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังปกติซึ่งน่าจะเป็นพลังเพิ่มเติมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับคินเฟงตอนนี้เขาสามารถใช้เวทมนต์ได้มากมาย ไม่เพียงแต่เวทโจมตีเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเวทมนต์ buff อื่นๆด้วย แม้ว่าผลของเวทมนต์ buff อื่นๆจะลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็เป็นเวทมนต์ที่ทรงพลังมากเมื่อเทียบกับผู้เล่น mage ทั่วไป ดังนั้นในเวลานี้พลังการต่อสู้ของคินเฟงยังคงแข็งแกร่งมาก ในเวลานี้หากคินเฟงต้องการใช้ buff เวทมนต์เขาก็สามารถแทนที่มันด้วยหัวใจของโลล่ารอบสเตอร์เพื่อปลดปล่อยเวทมนต์ buff จากนั้นเขาก็สามารถเปลี่ยนไปใช้ไม้เท้าที่เป็นฉนวนเพื่อสร้างความเสียหายทางกายภาพต่อคู่ต่อสู้ต่อไป ดังนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงก็มองไปที่ศพของมหาปุโรหิตโลลารอฟที่อยู่ฝั่งตรงข้าม จากนั้นก็หยิบของบางอย่างขึ้นมาอีกครั้ง สิ่งเหล่านี้ไม่มีประโยชน์สำหรับคินเฟงมากนัก ดังนั้นคินเฟงจึงไม่ได้ให้ความสนใจมากนักและเก็บมันไว้ในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขาอย่างสบายๆมากขึ้น จากนั้นในเวลานี้คินเฟงก็คว้าหัวใจของโลล่า รอสเตอร์ที่ได้รับมาใหม่โดยไม่ลังเลใจและเพิ่ม buff ให้กับตัวเอง ศูนย์ ขอดอกไม้ จากนั้นเกือบจะในเวลาเดียวกันรูปปั้นเทพเจ้าที่ครอบครัวโลล่ารอบสเตอร์ใช้เพื่อสังเวยก็ฉายแสงออกมาอีกครั้ง จากนั้นจู่ๆก็มีมือใหญ่แปลกๆออกมาจากไอดอลและคว้าคินเฟงอย่างดุเดือด และคินเฟงก็มองไปที่สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่จู่ๆก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาดูเหมือนว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดที่คล้ายกับโลล่าโรบัสตัวอื่นมาก จากนั้นคินเฟงก็มองไปที่ค่าคุณลักษณะเต็มของมอนสเตอร์ด้วย ชื่อ ทหารยักษ์โลล่ารอฟสเตอร์ เชื้อชาติ ลอร่ารอฟสเตอร์ ศูนย์จุดศูนย์ ชีวิต ไม่สามารถสืบค้นได้ ป้องกัน ไม่สามารถสืบค้นได้ การโจมตี ไม่สามารถสืบค้นได้ ความเร็ว ไม่สามารถสืบค้นได้ ทักษะ ร่างของทหารยักษ์โลลารอฟสเตอร์ ร่างของทหารยักษ์โลลารอฟสเตอร์เป็นรูปปั้นที่ครอบครัวโลลารอฟสเตอร์ประดิษฐานอยู่ รูปปั้นนี้ดูดซับพลังแห่งศรัทธาจากรูปปั้นของโลล่ารอฟสเตอร์มาหลายปีดังนั้นคุณสมบัติรวมของทหารยักษ์ของโลล่ารอฟสเตอร์จึงเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่ได้รับลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลกระทบของทหารยักษ์โลลารอฟส์ทหารยักษ์โลลารอฟส์เรียกปีศาจตัวใหญ่ออกมาและเข้าสู่สถานะการปกครองขั้นสูง โลลารอฟส์โคลอซัสสามารถพุ่งเข้าใส่เป้าหมายสร้างความเสียหายทางกายภาพแก่เป้าหมายและมีโอกาสทำให้เป้าหมายติดสถานะมึนงง การยิงโลลารอฟสเตอร์โคลอซัสโลลารอฟสเตอร์โคลอซัสยิงลำแสงพลังงานไปยังเป้าหมายสร้างความเสียหายเวทมนต์บางอย่างให้กับเป้าหมายและมีโอกาสทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะถูกคุมขัง การป้องกันของโลลารอฟส์โคลอซัส โลลารอฟส์โคลอซัสพยายามต้านทานการโจมตีห่อหุ้มร่างกายของเขาด้วยเสื้อคลุม และลดความเสียหายที่เขาได้รับต่อไป ระยะเวลาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที บทที่ สามร้อยหกสิบสาม ทหารยักษ์โลลารอฟสเตอร์ การตอบโต้ของโลลารอฟสเตอร์โคลอซัส เมื่อ เอช พี ของโลลารอฟสเตอร์โคลอซัสต่ำเกินไปโลลารอฟสเตอร์โคลอซัสจะได้รับค่าสถานะโดยรวมที่สูงมาก หลบโลลารอฟสเตอร์โคลอซัสพยายามหลบการโจมตีของคู่ต่อสู้คำอธิบาย ทหารเทพเจ้ายักษ์โลลารอฟส์เป็นรูปปั้นที่ครอบครัวโลลารอฟสเตอร์บูชามาเป็นเวลานานเนื่องจากการดูดซับพลังแห่งศรัทธาของตระกูลโลลารอฟสเตอร์และพลังที่เทพเจ้ามอบให้โรรารอฟเทพเจ้าที่ตระกูลสเติร์ดบูชาจึงกลายเป็นทหารยักษ์ที่ทรงพลัง ทหารยักษ์คนนี้มีพลังศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นจึงเห็นได้ชัดว่า ห้าสองสาม มีพลังมากกว่ามหาปุโรหิตโลลารอฟสเตอร์คนก่อน ทันใดนั้นทันใดนั้นทหารเทพยักษ์โลล่ารอสเตอร์ก็ยกหมัดอันใหญ่โตของเขาขึ้นมาหนาอย่างไม่มีใครเทียบได้และกระแทกมันลงอย่างโหดร้ายต่อคินเฟงที่อยู่ตรงหน้าเขา ในเวลานี้คินเฟงยังปล่อยคาถา buff ห้าอันใส่ตัวเองทันที จากนั้นคินเฟงก็เปลี่ยน Heart of Lola Robust ในมือของเขาด้วยไม้เท้าที่เป็นฉนวน จากนั้นคินเฟงก็โบกไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขา โดยสกัดกั้นหมัดของทหารยักษ์โลล่ารอสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างแน่นหนา บูม ในขณะนี้ฉินเฟิงเหวี่ยงไม้เท้าสั้นๆอีกอันอย่างรุนแรงในมือซ้ายของเขา จากนั้นจึงโจมตีไปที่ท้องของทหารยักษ์โลลารอฟที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างแรง ทันใดนั้นทหารพระเจ้ายักษ์โลล่ารอฟสเตอร์ก็ถูกขับออกจากหมู่บ้านแรกของฉินเฟิง จากนั้นในเวลานี้คินเฟงเหวี่ยงไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาอย่างรุนแรง จากนั้นจึงตีไหล่ของทหารยักษ์โลล่ารอสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างแรง จากนั้นฉินเฟิงก็เตะอย่างรุนแรงและเตะเข้าที่เข่าของทหารยักษ์โลล่ารอฟสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างแรง อย่างไรก็ตามเนื่องจากขนาดร่างกายของคินเฟงนั้นเล็กเกินไปเมื่อเทียบกับโลล่าโรเวสเตอร์โคลอซัสแม้ว่าการเตะครั้งนี้จะสร้างความเสียหายให้กับโลล่าโรเวสเตอร์โคลอซัสได้มาก แต่ฉินเฟิงไม่ได้เตะทหารยักษ์โลล่ารอฟสเตอร์ลงพื้นอย่างที่เขาจินตนาการ จากนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงก็เหวี่ยงไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาอีกครั้งและกระแทกหน้าอกของทหารศักดิ์สิทธิ์โลล่ารอฟสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างแรง ร่างของทหารยักษ์โลล่ารอสเตอร์ถูกขับไล่อย่างรุนแรงแต่ในขณะนี้ทหารยักษ์โลล่ารับสเตอร์ก็ยกหมัดใหญ่ของเขาขึ้นอย่างรุนแรงเช่นกัน ในขณะนั้นหมัดขนาดมหึมาของทหารยักษ์ของโลล่าโรบัสก็ลงมาจากท้องฟ้าและโจมตีคินเฟงอย่างดุเดือดต่อหน้าเขา บูม ทันใดนั้นคินเฟงก็ยกไม้เท้าฉนวนในมือขึ้นอีกครั้ง โดยสกัดกั้นหมัดที่ทหารยักษ์ของโลลารอฟเหวี่ยงลงมา จากนั้นก่อนที่ทหารยักษ์โลลารอฟสเตอร์จะสามารถตอบสนองได้ ฉินเฟิงก็นำแกตลิงไฟสีน้ำเงินออกมาจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขาอีกครั้ง แกตลิงนี้ไม่ใช่อาวุธแต่เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากดังนั้นนักมายากลคินเฟงก็สามารถใช้มันได้เช่นกัน จากนั้นแกตลิงไฟสีน้ำเงินก็ยิงกระสุนสีน้ำเงินออกมาอย่างบ้าคลั่ง และเทลงบนร่างของทหารยักษ์โลล่ารอสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเขาทันที ทันใดนั้นหลุมกระสุนจำนวนนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นบนร่างของทหารตัวใหญ่ของโลล่ารอฟสเตอร์ จากนั้นก่อนที่ทหารเทพยักษ์โลลารอฟจะหันกลับมา ฉินเฟิงยกมือขึ้นอีกครั้งถอนไม้เท้าฉนวนในมือของเขาออกจากนั้นชี้ไฟสีน้ำเงินแกตอลิงไปที่เทพยักษ์โลลารอฟสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง ทหารยังคงทำลาย ทันใดนั้น เอช พี ของทหารยักษ์ของโลล่ารอฟสเตอร์ก็เริ่มลดลงอย่างบ้าคลั่ง และในเวลานี้ทหารยักษ์ของโลล่าโรเวสเตอร์ก็กระแทกหมัดของเขาอย่างดุเดือด และจากนั้นชั้นเกราะพลังงานก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทหารยักษ์ของโลล่าโรเวสเตอร์ และในเวลานี้กระสุนที่ยิงโดยไฟสีน้ำเงินแกตลิงในมือของคินเฟงถูกบล็อกโดยโล่พลังงานของทหารยักษ์ของโลล่ารอสเตอร์ เมื่อกระสุนถูกบังด้วยโล่พลังงาน มูลค่าชีวิตของทหารยักษ์ของโลล่ารอสเตอร์จะไม่ลดลงและมูลค่าโล่พื้นฐานจะถูกใช้ไป และในเวลานี้คินเฟงก็มองไปที่ทหารยักษ์โลล่ารับสเตอร์ตรงหน้าเขา และเริ่มคิดถึงวิธีที่จะทำลายโล่ของทหารโลล่ารับสเตอร์อย่างรวดเร็ว ในเวลานี้คินเฟงยังพบสิ่งของอีกชิ้นจากกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา ชื่อของเสานี้คือ Boundary Breaker Cone เอฟเฟกต์พิเศษของ Boundary Breaker Cone คือการสร้างความเสียหายที่สูงมาก สามจุดสี่ damage ต่อมนต์เสน่ห์หรือโล่ที่มองเห็นได้ และมีความเป็นไปได้สูงที่จะทำลายมันโดยตรง จากนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงก็ยกมือขึ้นและใช้กรวยทำลายขอบเขตกับทหารยักษ์โลลารอฟที่อยู่ตรงหน้าเขา จากนั้นโล่ที่อยู่ตรงหน้าทหารตัวใหญ่ของโลล่ารอสเตอร์ก็ถูกทำลายโดยตรง จากนั้นแกตลิงไฟสีน้ำเงินก็สร้างความเสียหายอย่างมากให้กับทหารยักษ์โลล่ารอสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเขา แล้วคินเฟงเฝ้าดูแกตลิงไฟสีน้ำเงินในมือของเขายังคงระเบิดต่อทหารยักษ์โลล่ารอสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเขาค่าสุขภาพของทหารยักษ์โลล่ารับสเตอร์ลดลงอย่างต่อเนื่องและความเร็วก็ค่อนข้างสูงเช่นกัน มันไม่ได้ช้า บทที่ สามร้อยหกสิบสี่ การเก็บหยด จากนั้นในเวลานี้คินเฟงก็เข้ามาแทนที่แกตลิงไฟสีน้ำเงินจากมือของเขาด้วย ไม่ใช่เพราะคินเฟงเป็นคนจิตใจอ่อนโยน เป็นเพราะฉินเฟิงไม่มีกระสุนในไฟสีน้ำเงินที่กำลังยิงอยู่ในมือของเขาในขณะนี้ อุปกรณ์ประกอบฉาก Blue Fire Gatling มีจำนวนกระสุนไม่มากและไม่สามารถบรรจุกระสุนได้เหมือนกับอาวุธปืนอื่นๆ มันสามารถฟื้นตัวได้ช้าๆด้วยตัวเองในช่วงเวลาที่เย็นลงเท่านั้น ดังนั้นในเวลานี้แกตลิงไฟสีน้ำเงินในมือของคินเฟงไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป คินเฟงใส่แกตลิงไฟสีน้ำเงินลงในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา และคราวนี้คินเฟงหยิบไม้เท้าที่เป็นฉนวนไว้ในมือของเขาอีกครั้ง จากนั้นรีบวิ่งไปหาทหารยักษ์โลล่ารอสเตอร์ขึ้นไป คำราม เมื่อเห็นคินเฟงที่จู่ๆก็พุ่งเข้ามาหาเขาทหารยักษ์ของโลลารอฟส์ก็คำรามด้วยความโกรธ ทันใดนั้นโลล่ารอสเตอร์ก็ยกแขนขึ้น แขนของอาวุธขนาดยักษ์ของโลล่ารอสเตอร์นั้นใหญ่มากเพราะอาวุธของโลล่ารอสเตอร์เองก็มีขนาดใหญ่มากเช่นกัน ดังนั้นในเวลานี้มืออันใหญ่โตของทหารยักษ์ของโลลารอสเตอร์เช่นเดียวกับค้อนหนักขนาดใหญ่คู่หนึ่งได้กระแทกเข้าที่คินเฟงอย่างดุเดือด ดี ฉินเฟิงตกตะลึง อย่างไรก็ตามในขณะที่ทหารยักษ์ของโลลารอบสเตอร์ล้มลงคินเฟงก็ยกไม้เท้าที่เป็นฉนวนไว้ในมือของเขา และทันใดนั้นก็ปิดกั้นหมัดของทหารยักษ์ของโลลารอบสเตอร์ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่คินเฟงใช้พละกำลังทั้งหมดของเขากับไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขา เขาก็ผลักแขนของเมโกคากุระของโลลารอฟไปข้างหลังตรงหน้าเขา จากนั้นทหารเทพยักษ์โลลารอฟก็หมุนตัวอีกครั้ง และกระแทกฉินเฟิงด้วยหมัดขวาของเขา บูม ไม้เท้าที่เป็นฉนวนชนกับหมัดของทหารยักษ์ของโลลารอฟสเตอร์อีกครั้ง คราวนี้คินเฟงสกัดกั้นหมัดของทหารยักษ์ของโลลารอฟสเตอร์ แต่ในวินาทีต่อมาหมัดของทหารยักษ์ของโลลาโรบัสก็ทุบลงไปที่คินเฟงต่อหน้าเขาอีกครั้ง และในเวลานี้ไม้เท้าที่เป็นฉนวนของคินเฟงยังคงปิดกั้นหมัดขวาของทหารยักษ์ของโลลาโรเวสเตอร์ในขณะนี้หมัดซ้ายของทหารยักษ์ของโลลาโรเวสเตอร์โจมตีอย่างดุเดือดและคินเฟงก็ตื่นตระหนกเล็กน้อย ในวินาทีต่อมาหนังสือก็ปรากฏขึ้นในมือของคินเฟง เทคนิคเบา เทคนิคร่างกายเบามีผลกับร่างกายของคินเฟงทันทีในขณะนี้ไม้เท้าฉนวนก็หายไปในมือขวาของคินเฟงซึ่งถูกแทนที่ด้วยหัวใจของโลล่ารอสเตอร์ จากนั้นในเวลานี้จู่ๆร่างของคินเฟงก็ถอยกลับไปเป็นระยะทางหนึ่งและจากนั้นหมัดของโลล่ารอสเตอร์เดนคากุระก็กระแทกอย่างดุเดือดบนพื้นข้างหน้าเขา จากนั้นการเคลื่อนไหวของทหารยักษ์โลล่าโรบัสก็ไม่หยุด ทหารยักษ์ของโลลารอปส์วางมือบนพื้นอย่างแรงและทันใดนั้นเขาก็รีบไปหาคินเฟงด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก อย่างไรก็ตามแม้ว่าความเร็วในการชาร์จของโลล่าโรเวสเตอร์โคลอซัสจะเร็วมากแต่ก็เป็นความเร็วที่จำกัดและสามารถเดินเป็นเส้นตรงได้เท่านั้น ความยืดหยุ่นของร่างกายของโลล่าโรเวสเตอร์โคลอซัสนั้นแย่มากดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะเลี้ยว ในขณะนี้ร่างของคินเฟงก็แอร์วบไปทางซ้ายจากนั้นทหารยักษ์โลลารอปส์ก็รีบวิ่งผ่านด้านข้างของคินเฟง บูม ร่างของโลล่ารอสเตอร์กระแทกเข้ากับต้นไม้สูง ต้นไม้หักทันที จากนั้นในเวลานี้ฉินเฟิงก็หยิบระเบิดควันออกมาจากมือของเขา ยื่นมือออกไปแล้วโยนมันไปที่ด้านข้างของทหารยักษ์ของโลล่าโรบัส ควันสีม่วงและสีดำจำนวนมากพุ่งออกมาจากระเบิดควัน ในไม่ช้าก็ปกคลุมโลล่ารอสเตอร์โคลอซัสบดบังสายตาของโลล่ารอสเตอร์โคลอซัส จากนั้นคินเฟงก็เปลี่ยนหัวใจของโลล่ารอสเตอร์ด้วยไม้เท้าที่เป็นฉนวน คินเฟงรีบวิ่งเข้าไปในควัน ด้วยความทรงจำของเขาเองฉินเฟิงยืนยันตำแหน่งของทหารยักษ์ของโลลารอฟสเตอร์ จากนั้นจึงเหวี่ยงไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาอย่างดุเดือด บูม ทันใดนั้นไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของคินเฟงก็กระแทกไปที่ด้านหลังของทหารยักษ์โลล่าโรบัส ทันใดนั้น เอช พี ของลูโอ สามร้อยแปดสิบ รารอฟส์โคลอซัสก็ลดลงไประยะหนึ่ง จากนั้นก่อนที่โคลอซัสโลล่าโรเวสเตอร์จะสามารถตอบสนองได้คินเฟงก็เหวี่ยงไม้เท้าที่เป็นฉนวนในมือของเขาอย่างรุนแรงอีกครั้ง และกระแทกโคลอซัสโลล่าโรเวสเตอร์อย่างแรงที่ข้อศอก คราวนี้คินเฟงกระแทกแขนขวาของทหารยักษ์ของโลล่าโรบัสทำให้เขาไม่สามารถใช้มันได้ในขณะนี้ แต่ในวินาทีถัดมาหมัดซ้ายของทหารเทพยักษ์ของโลล่าโรบัสก็โจมตีเข้าที่ร่างของคินเฟง โล่เปิด ทันทีที่หมัดซ้ายของโลลารอฟสเตอร์โจมตีเขา ฉินเฟิงก็เปิดโล่ขึ้นมา โล่นี้สามารถดูดซับความเสียหายได้ สามพัน แต้มและในขณะเดียวกันก็สามารถย้ายตัวเองไปยังตำแหน่งอื่นแบบสุ่มได้เมื่อโล่ถูกทำลาย จากนั้นในเวลานี้โล่ที่คินเฟงเรียกมาก็ถูกทุบด้วยหมัดซ้ายของทหารยักษ์ของโลล่ารอสเตอร์ แน่นอนหลังจากที่โล่ถูกบังคับฉินเฟิงต้องรับความเสียหายที่เหลือ